สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ป้าดาทำอะไรเนาะป้าดา
ปอกหวายไว้ให้ย่าแกง
ออกไว้ให้ย่าแกง
แกงให้ลุงให้ป้า หวายที่น้องบิวเอามาฝากวันนั้นนะวันที่เราไปไลฟ์สด้
โอ เอสเอ็นกินไม่เป็นเด้อหวายน่ะ
โอ้ยอร่อยดีนะแอน
เคยกินแล้วครั้งหนึ่งที่อยู่กกอก มันขม
ขมปะ
ก็เลยว่าเอ้า
เออ
มันบ่แม่นแนวที่เฮากินเป็นเนาะ อืม
ก็คนที่ชอบกินขมมันก็อร่อยดีนะ
เออเออ
คนที่ไม่เคยกินมันก็จะขม
อืม
เลยปอกไว้
เออ แต่หวายนี่ค่อนข้างราคาสูงเด้อ
กินยากนะ
เห็นเขาขายถุงหนึ่ง30 บาท มีอยู่3-4 หน่วยนี่ละ
หน่อหนึ่งนะหน่อละ10 บาท
เออหน่อละ10 บาท
ยากด้วยเนาะกินยากด้วย
เอ๊ะแถวบ้านเราไม่มีนะ
นะ
ไม่มีนะ
แสดงว่าเขาไม่ปลูก
ใช่
อันนี้ปลูกเอาในสวนหรือไม่ก็ขึ้นเอาบนภูเขา
เพิ่งเคยเห็นที่นี่แหละ อืม
แต่บนภูเขามันจะหน่อไม่ใหญ่นะ
จ้ะ
มันจะหน่อน้อยมันขมมากด้วย
เอ้าจำปา ไปแล้วมาแอบดูแม่เจ้าเฮ็ดหยัง
ไหน
มันกระโดดลงไปแล้ว
เหรอ
ก็มาแอบดูเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
แอบดูแม่บอก
อืม
ไปตัดไว้แล้วบอกว่ากรรไกรหัก
แกงเนี่ยก็แกงยังไงอ่ะ แกงก็แกงใส่อะไร
ก็แกงใส่หมูใส่ไก่
ไม่ ไอเครื่องปรุงเขามีอะไรอ่ะ
เหมือนหน่อไม้ เหมือนแกงหน่อไม้เหมือนกันเลย
ใส่ข่า
ไม่
ใส่ตะไคร้
ใส่ใบย่านางใส่ ข้าวเบื่อ
โอ
ใส่ปลาร้า
้ เดี๋ยวเรามาฟังสูตร
เหมือนกันกับ เหมือนกับแกงหน่อไม้นี่แหละ
แกง หวายนะคะ1น้ำยะนาง
ข้าวเบื่อ
2ข้าวเบื่อ พริกสดไหม
พริกสด
พริกสดลอยเนาะ หรือตำ
ตำ
แล้วหอมกระเทียมอะไรใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่ น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ใส่
ใส่ แต่ก่อนอื่นเราถ้าสมมติเราใส่หมูเนาะเราก็คั่วหมูให้เสร็จก่อน
คั่วหมูให้เสร็จก่อน
อืม
แล้วค่อยนำไปใส่ใช่ไหม
อืมอันนี้เอาไว้ใส่ทีหลัง
หมูใส่ทีหลัง
อันนี้แหละหวายนี่แหละใส่ทีหลัง
หวายใส่ทีหลังคั่วหมูก่อน
คั่วหมูให้สุกก่อน เพราะเราจะ
FC ท่านใดที่เคยกินนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
ส่วนมากเขาจะแกงใส่ไก่ใส่หมูกระดูกหมู
เรามาอยู่ที่แถบสกลนครนะคะเราก็จะ เห็นนะคะ เขากินหวายกินอะไรกัน
กิน
แถบบ้านเราไม่มีนะคะ ส่วนมากจะเห็นแต่หน่อไม้
เขาบอกว่ามันก็อร่อยดีนะขม
ยิ่งเตางอยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะตลาดเตางอยนะคะ ตอนสมัยเราอยู่กกอกเนาะ
ๆ
โอ้โหเต็มเลย
เต็ม
เต็มตลาดเลยไปทางไหนก็มีแต่วางหวาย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 
FC ที่เขาเคย
แล้วเขาขายคู่กับ ไอ้ผักที่เขาเครื่องเคียงที่จะไปแกงด้วยนะ
อืม
อยู่ในถุงเดียวกันชุดละ50 บาท หวายที่เขาตัดเป็นท่อนๆน่ะนะ
อืม
รู้สึกว่าจะเป็นเส้นเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปด้วย
อืม
แล้วก็มีใบอะไรนะเหมือนผักชีหรือเปล่า
ผักสะแงะ
ผักสะแงะ
อืม
ผักสะแงะนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะ
เออ
พอลุงช่างบอกแล้วว่าลุงช่างจะพาปู่ผ่องไป
แต่บ้านแอนไม่มีเลยบอก
ไม่มีค่ะ
เขาไม่นิยมกินกันเนาะแต่ละภาค
ไม่นิยมกิน
อืม แต่ละภาคไม่เหมือนกัน
นิยมกินแต่หน่อไม้จ้ะ
แต่ภาคใต้นะครับ
เพิ่งเคย
ภาคใต้เขาจะไม่กินหน่อไม้นะ
เพิ่งเคยเห็นค่ะ เพิ่งเคยเห็นที่นี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งเคยเห็นเขาแกงนะเหมือนแกงเปิด เหมือนแกงเปิดใส่เหมือนแกงหน่อไม้อ่ะ
เหมือนกันเลย
ใส่ข้าวบงข้าวเบื่อ
เหมือนกันเลย
เพราะว่าต้นมันก็จะเป็นเหมือนน้ำหนาม
เอาไปป่นก็ได้นะ ป่นใส่ไข่ เราไปเผาก่อน หมกไฟก่อน
อืม เฮ้ยใครไม่ได้อาบน้ำ
อื ม ไม่ได้ อาบอยู่ว่าจะย้อมผมวันนี้นะเออ จนค่ำแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปย้อมผม
ป้าดาบอกว่าวันนี้จะย้อมไฮไลท์
อืม
เพราะว่าไฮไลท์มาอีกแล้ว วันก่อนผมยังดกดำ เอสแอนก็เหมือนกันนะ <chuckles>
อะไรมาเยอะเลย
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่ความจริงแอนก็อายุยังน้อยอยู่นะเนาะ
47แล้วจะ50แล้วมันก็มีแหละ
อ๋อ
อือหือ ป้าดาบอกว่าเอสแอนยังอายุน้อยอยู่นะ <chuckles>
เออ เขาจะไปกันตอนไหน
เห็นบอกว่าบ่าย 3ได้นี่
สาวๆเนี่ย หมอนัดบ่าย 3ป่ะ
ไม่รู้ 5 โมงหรือเปล่า
ก็กลับดึกสิ กว่าจะทำเสร็จ
เขาบอกว่าแป๊บเดียว
เหรอ
ค่ะ
โอ้ย กินยากเหลือเกินนะ
ถึงขั้นต้องโอ้
ถ้าไม่ปอกไว้นะ
ย
ถ้าไม่ปอกไว้นะโอ้โห กินยาก
ไม่มีใครกิน <chuckles> ไม่มีใครปอก
เออ ไม่ได้กินแล้วมันก็อยู่ในกระสอบนะ
เอสแอนสงสัยปอกไม่ได้กินหรอก FC เอ้ย
ยากกว่าปอกหน่อไม้อีกเนาะ
เพราะว่าไม่ใช่แนวของเรา <chuckles>
มันมีหนามด้วยไงมันมีหนามโอ้
มันมีหนามด้วยนะ
ปอกยาก
ตอนอยู่กกอกเคยไปกับพอลลี่ พอลลี่พาไปสวนลำไย โอลิ้นจี่ มีลิ้นจี่ด้วย ไปเก็บลิ้นจี่นะ แล้วก็ไปสวนหวาย โอ้ เราก็เพิ่งเคยเห็นว่าหวายเป็นแบบนี้เอง
กากมันก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหนนู่นสวนหลังบ้านนู่นแหละ เพราะมันมีหนาม
อืม
อืม
นอกจากว่ามันต้องไปเผาทิ้งเนาะ
อืม
ตากให้มันแห้งแล้วก็เผาเนาะ
มันแห้ง มันแห้งแล้วก็เผา
แดดออกแล้วครับพี่น้อง
คิดว่าจะตกทั้งวัน
เออคิดว่าจะตกทั้งวันนะแต่ดูเมฆนะน่าจะมาอีกนะตอนน่าจะไม่ตอนค่ำก็ตอนเย็นนี่แหละ นะ วันนี้นะคะแอดเปรี้ยวนะคะก็
เสร็จแล้วนะคะได้แกงพอดี
จะไปทำฟันเนาะนะคะ ก็จะไปทำฟัน แล้วก็มี น้องฟางน้องนาเดียนะเดี๋ยวเผื่อแอดแอนก็ว่าจะไปด้วยนะคะ เผื่อไปแมคโครเนาะไปซื้ออาหารเจ นะไปซื้อที่แมคโครนะเพราะช่วงนี้อาหารเจเข้ามาแล้ว เผื่อไปซื้อสายไฟรถไฟฟ้าด้วยเนาะเพราะว่า อันเก่านี่เสียนะคะชาร์จไม่เข้าไม่มีรถไฟฟ้าชาร์จไม่มีสายไฟ อันนี้ก็รอค่ะ นะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามชมในคลิปนะคะว่า จะได้ไปด้วยไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แอดแอนก็ ทำคลิปแบบเมาะๆแมะๆนะคะ FC นะเราเรียกว่าอยู่แบบเมาะๆแมะๆนะคะไม่ได้ทำอะไรนะคะก็ฝาก FC ทุกคนนะคะมากดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็เพื่อนๆมาก็มาเซ็นรับผ้าห่มไปได้นะคะ นี่ค่ะถ้าใครมาเนาะนะคะ จ้ะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะโปรเดือน กันยาก็เสร็จสิ้นวันนี้นะคะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะช่วยกัน ดูคลิปนะคะไม่ข้ามด่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย